วัตถุมงคลใดถ้าท่านพระอาจารย์ณดีได้ตั้งธาตุหนุนธาตุวัตถุมงคลนั้นจะไม่มีเสื่อมครับผมนะตำรวจนะครับนะทำปืนลั่นใส่ตัวเองนะครับแต่ลูกกระสุนนั้นไม่สามารถทะลุผิวหนังเข้าไปได้ครับผมก็แขวนเหรียญรุ่นนี้ สวัสดีท่านผู้ที่ตามรายการเชษฐวัชชัยเล่าเรื่องท่านนะครับ พบกับผมเลยนะครับเชษฐวัชชัยครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาย้อนรอยเปิด story สุดยอดพระเกจิอาจารย์ในยุคปัจจุบันอีกหนึ่งรูป ที่ส่วนตัวผมเองเคารพนับถือมากๆครับผม นามของท่านก็คือท่านพระอาจารย์นาดีอินทปัญโญครับผม หรือที่ท่านเปลี่ยนนามใหม่ในปัจจุบันก็คือครูบาอะอริยวังโสครับผม ซึ่งปัจจุบันนั้นท่านได้ปลีกวิเวกนะครับผม ถ้าท่านได้ออกมาเมื่อไหร่นะครับ พวกเราคงได้กราบพระผู้มากด้วยบารมีแน่นอนครับผม วันนี้ผมก็จะมาย้อนรอยสุดยอดเหรียญของท่านพระอาจารย์ณดีครับผมนะฮะ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นสุดยอดเหรียญประสบการณ์ จนผมยกสมญานามให้คือ เหรียญเสื้อเกราะแห่งเนินสาทานตำนานประสบการณ์เหรียญหยุดกระสุนครับผม ที่ท่านได้เห็นอยู่เนี่ยครับผมนะ นะครับ เป็นสุดยอดเหรียญของท่านพระอาจารย์ณดีอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผมนะ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเหรียญพระอาจารย์ณดีนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลอย่างอื่นที่ท่านได้จัดสร้างนั้น ดีทุกรุ่นนะครับผมดีทุกรุ่นนะครับ ดังมีผู้รู้ได้เคยกล่าวไว้ครับผมว่า วัตถุมงคลใดถ้าท่านพระอาจารย์ณดีได้ตั้งธาตุหนุนธาตุวัตถุมงคลนั้นจะไม่มีเสื่อมครับผมฮะยิ่งนานยิ่งขลังเป็นเท่าทวีนะครับผมนะ และในปัจจุบันนี้ราคาวัตถุมงคลของพระอาจารย์ณดีก็ถือว่า drop ลงเป็นอย่างมากครับผมนะฮะแตกต่างจากสมัยก่อนนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับนะฮะสำหรับผู้ที่ศรัทธาแล้วก็ชื่นชอบในวัตถุมงคลจากพุทธคุณนะ มีโอกาสที่จะได้เก็บเช่าหาบูชากันครับผม ซึ่งราคาในปัจจุบันถือว่าลงมาเยอะมากๆครับผมนะฮะผู้ติดตามรายการหลายๆคนคงจะทราบนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะนำสุดยอดเหรียญของท่านพระอาจารย์ณดีที่ถือว่าเป็นเอกอุในใจผมนะฮะมาเปิด story เล่าให้ผู้ติดตามรายการได้ฟังครับผม นะครับผมนี่ นั่นก็คือนะครับนี่ เหรียญเสื้อเกราะชุดต่อโค้ด ND ครับผมเนี่ยนะครับผมคือสุดยอดเหรียญของท่านพระอาจารย์ณดีเลยนะครับ แล้วก็เหรียญรุ่นนี้ในยุคนั้นผมเคยนำมาเปิดแบ่งปันให้กับสมาชิกผู้ติดตามรายการไปแล้วนะครับผมนะ นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เฉพาะชุดที่ไม่ต่อโค้ด ND เนี่ยก็เกิดประสบการณ์ต่างๆ มากมายแล้วครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สร้างนะฮะขอนำเหรียญไปลองยิงหลังจากปลุกเสกเสร็จนะครับผม หรือแม้กระทั่งมีพนักงานโรงเบียร์ไปสั่งอาหารที่ร้านอาหารครับผม ถูกอริมาจ่อยิงยิงไม่ออกครับผมนะฮะ หรือแม้กระทั่งตำรวจนะครับนะทำปืนลั่นใส่ตัวเองนะครับ แต่ลูกกระสุนนั้นไม่สามารถทะลุผิวหนังเข้าไปได้ครับผม ก็แขวนเหรียญรุ่นนี้ครับผมนะ และที่มีความพิเศษไปกว่า ทุกๆเนื้อแล้วก็ ทุกๆเหรียญในรุ่นเดียวกันก็คือชุดต่อโค้ด ND ครับผมที่ท่านได้เห็นอยู่เนี่ยครับผมนะอันนี้เป็นโค้ด ND ของท่านพระอาจารย์นะครับชุดต่อโค้ด ND นี้คือผู้ที่ได้บูชานะครับนะได้นำเหรียญนะไปเข้าฝากไว้กับพระอาจารย์ให้ปลุกเสกไว้อย่างยาวนานครับผมนะฮะเหรียญชุดต่อโค้ด ND เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะจะเข้าปลุกเสกพร้อมกับเหรียญมหาวิเศษด้วยนะครับผมนะแล้วก็ฝากพระอาจารย์ปลุกเสกยาวนะครับผมนะพระอาจารย์ได้รับนิมนต์ไปปลุกเสกที่ไหนเจ้าของเหรียญก็จะนำเหรียญชุดนี้นะฮะไปปลุกเสกด้วยครับผมนะฮะเอาไปเข้าร่วมปลุกเสกด้วยเลยนะครับฝากปลุกเสกอย่างยาวนานครับผมนะถ้าจำไม่ผิดจนถึง รูปหล่อหลวงปู่ทวดให้พรดวงดีครับผมนะชุดที่พระอาจารย์นะได้เสกอย่างปาฏิหาริย์ก็คือกุฏิสั่นสะเทือนครับผมเหรียญรุ่นนี้ก็ได้เข้าปลุกเสกด้วยนะครับเอาเป็นว่าเสกยาวนานมากๆครับผมจนทำให้บางเหรียญนั้นถึงกับแตกร้าวเลยนะครับผมแตกร้าวเลยนะครับซึ่งสมาชิกที่เคยได้แบ่งปันนะครับเหรียญรุ่นนี้กับผมไปนะครับในชุดนั้นก็จะมีเหรียญที่แตกร้าวด้วยเนาะนะครับผมนะผู้ที่ได้รับคงจะทราบกันดีครับผมนะฮะ นะครับในสายพุทธคุณก็เชื่อว่าการที่แตกร้าวนั้นก็คืออัดพลังจุอย่างเต็มเปี่ยมแล้วครับผมนะฮะอัดอย่างเต็มเปี่ยมนะครับจนเหรียญรับไม่ไหวครับผมเลยเกิดการแตกร้าวอันนี้เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อนะครับผมนะครับเหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นสุดยอดเหรียญของท่านพระอาจารย์นาดีเลยนะครับผมนะชุดต่อโค้ด ND นะครับผมนี่นะครับก็จะมีตอกอยู่2ตำแหน่งนะครับนะตำแหน่งข้างต้นตรงข้างแขนที่ท่านได้เห็นอยู่เมื่อกี้นะครับและอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตอกตรงนี้ครับผมนี่เห็นไหมฮะนี่ ตรงด้านบนไหล่พระอาจารย์ตรงนี้นี่ครับเห็นไหมฮะนี่นะครับมีอยู่2ตำแหน่งนะครับผมและอีกตำแหน่งนึงก็ตรงนี้ครับผมนะฮะ นะครับก็จะเยื้องๆนิดนึงครับผมนะถือว่าเป็นสุดยอดเหรียญที่ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากท่านพระอาจารย์นาดีอย่างยาวนานเลยนะครับผมนะไม่ธรรมดานะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะครับ นะครับแล้วก็ผมจะนำเนื้ออื่นนะครับผมนะ มาให้กับสมาชิกติดตามรายการได้ชมด้วยนะครับอันนี้เป็น เนื้อเงินลงยาลายธงชาตินะครับผมนะครับ พิเศษก็คือด้านหลังนะครับดูนะครับ ได้รับการจานอักขระโดยพระอาจารย์นดีครับผมถือว่าเป็นอักขระลายจานที่สวยมากๆนะครับผมดูนะฮะโอ้โห เนี่ยครับผมลายมือท่านพระอาจารย์นดีท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ลายมือสวยมากๆนะครับดูครับดูลายมือท่านเห็นไหมฮะโอ้โห จานอย่างยิบยับเลยอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับผมเป็นเนื้อเงินนะครับ นะครับโอ้โห สวยงามมากนะครับสวยงามมากนะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเงินลงยาแดงครับผมนะฮะ อันนี้เจ้าของเนี่ยก็ได้ไปฝากพระอาจารย์ปลุกเสกอย่างยาวนานเช่นเดียวกันครับเหรียญเนื้อเงินเหรียญนี้นะครับแล้วก็ที่พิเศษคือดูครับนี่ พระอาจารย์จานอักขระให้อย่างสวยงามครับผมอันนี้คือลายมือพระอาจารย์นาดีเลยนะฮะ โอ้โหนะครับเหรียญนี้ผมเช่ามาในช่วงนั้นถ้าจำไม่ผิดเช่ามาต้อง 25,000 นะเหรียญนี้เช่ามา 25,000 ครับผมเพราะโอ้โห ทนต่อลายจานที่สวยงามไม่ไหวครับผมนะฮะนะฮะสวยงามมากนะครับผม นะครับ โอ้โหเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะเมื่อกี้ลงยาธงชาติเนาะเนี่ยครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งที่ผมรักมากก็นี่ครับผม นะครับ โอ้โห นะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะนะดูครับดูลายจานนะครับผมจานด้านหน้านะ โอ้โห ดูลายมือพระอาจารย์ดีที่จานนะครับสวยงามจริงๆครับสวยงามจริงๆโอ้โห เป็นพระกิจารที่จานอักขระที่สวยงามแล้วก็เข้มขลังด้วยนะไม่ใช่สวยธรรมดาแล้วก็จานและเข้มขลังด้วยพระอาจารย์นดีครับผมไม่ธรรมดาครับผมนะฮะ จากที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นเนาะนอกจากเหรียญ ชุดนี้นะครับที่ต่อโค้ด ND เนี่ยจะได้รับการปลุกเสกจากท่านพระอาจารย์อย่างยาวนานครับผม Top Secret ก็คือ มีคนที่ผมรู้จักนะครับผมได้นำเหรียญชุดต่อโค้ด ND เนี่ยนะครับผมไปทดลองยิงครับผมนะฮะ เชื่อไหมครับนะ ลองยิง3นัดนะครับรอบแรกไม่มีออกเลยครับผมนะฮะลูกปืนไม่มีการทำงานเลยนะครับสุดจริงๆนะครับชุด ND นะครับผมและหลังจากนั้นไม่นานเขาอยากจะรู้ว่าเหรียญรุ่นนี้มีความเสถียรจริงหรือเปล่านะครับชุดต่อโค้ด ND เนี่ยนะครับมีความเสถียรจริงหรือเปล่าอีกไม่นานก็เลยนำมาลองยิงอีกครับผมยิงไป3นัดก็ไม่มีออกอีกโอ้โหเขาเลยบอกว่าเหรียญชุดนี้นะครับที่ต่อโค้ด ND เนี่ยถือว่าเป็นที่สุดของพระอาจารย์นดีจริงๆเพราะมีความเสถียรนำไปลองยิงถึง2ครั้งครับผมนะลูกปืนไม่มีออกครับผมโอ้โหสุดจริงๆนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็น story ที่ถือว่าเป็น top secret เลยนะที่ผมได้มาเล่าให้กับสมาชิกผู้ติดตามรายการนะครับผมที่ชื่นชอบในพุทธคุณได้ฟังกันครับผมดังนั้นเหรียญพระอาจารย์ดีชุดต่อโค้ด ND เนี่ยไม่ธรรมดานะครับผมนะนำไปลองยิงถึง2ครั้ง2คานะครับยิงไม่ออกเลยนะครับผมนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าวัตถุมงคลของพระอาจารย์ดีดีทุกอย่างนะครับแล้วแต่คนชอบครับผมแต่ในส่วนตัวผมเองผมชอบวัตถุมงคลที่มีประสบการณ์ครับผมนะฮะผมรู้สึกว่าเวลาแขวนวัตถุมงคลที่มีประสบการณ์แล้วสบายใจอุ่นใจครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและฟังนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเชษฐวัชชัยเล่าเรื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ